หุ้มเบาะรถยนต์ของ Fortuner อีกคันนะคะ ที่สวยมากๆนำมาฝากกันค่ะ สำหรับคันนี้จะพิเศษตอนท้ายนะคะ เพราะว่าจะพับเบาะแถวสามโชว์กันด้วย ก่อนอื่นนะคะ มาดูกันที่ความนุ่มนิ่มของน้องอวบกันก่อนค่ะ ดีไซน์โซฟาหนานุ่มนะคะ จะมีความนุ่มจากใยสังเคราะห์ด้านใน เข้ารูปสวยตรงรุ่นรถนะคะ แถวสองค่ะ พับได้เหมือนเดิม ด้านหลังของคู่หน้านะคะ มีกระเป๋าใบใหญ่ให้ใส่ของด้วยอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ ว่าแถวสองจะพับยังไง จะพับหรือยังเนี่ย อ่ะ มาช่าง ช่าง อ่ะ พับให้ดูค่ะ พับได้ตามปกตินะคะ สีเข้ากันทั้งรถแบบนี้ก็ดูสวยงามแล้วก็กลมกลืนค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้พรมสีครีมด้วย ใช้สีแดงตัดแบบนี้ก็สวยเช่นเดียวกันนะคะ ใช้งานได้ตามปกติทุกอย่าง มาดูกันสำหรับที่เท้าแขนนะคะ ใช้งานแบบนี้ค่ะ ดึงมาเท้า แล้วก็สามารถปิดนะคะ แล้วก็รูดซิปเก็บได้ค่ะ ก็จะดูสวยงามแล้วก็เรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ใช้งานทำยังไง รูดซิปขึ้นไป พับเก็บเท่านี้ค่ะ ง่ายๆเลยนะคะสำหรับการใช้งาน ต่อไปนะคะ เราวนกันนิดนึงค่ะ พับด้านนี้แล้วเข้าไปดูเบาะแถวสามกันบ้าง พับเบาะแถวสามนะคะ จะเห็นว่าเหมือนกับจะเผยอนิดนึงด้วยความหนาแน่นนุ่มของใยสังเคราะห์นะคะ แต่สามารถที่จะพับได้ อ่ะ มีแรงไหม ขึ้นมา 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 เอาละค่ะ แล้วคราวนี้ก็เกี่ยวนะคะ เบาะเหมือนเดิม ทำให้เบาะแถวสามนะคะ พับได้เหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อย แทนแทน หลังจากนั้นนะคะ แกะค่ะ แกะ อ่า ยกกลับเข้ามาติดตั้งวางเหมือนเดิมนะคะ เผื่อว่าผู้โดยสารจะมานั่งแถวหลังนะคะ เรียบร้อยค่ะ โซฟา Fortuner สีครีมค่ะ